เขาเขียนจดหมายไปบอกว่าจะปล้นบ้านผู้กำนัน พ่อเลยเอาของนั้นมาฝังไว้ตรงนี้เขาว่าทางกุตูเมื่อก่อนมันมีศาลาอยู่นั่นหลังหนึ่งค่ะ แล้วพ่อบอกว่าฝังไว้ทางกุตู
คุณพ่อคือใครคะคุณพ่อ
คุณพ่อได้เป็นกำนันประจำตำบลบ้านดูค่ะชื่อหมื่นชาญอาสา
ค่ะ อืม
ค่ะ หมื่นชาญอาสานะคะ
และคุณปู่ล่ะคะ
คุณปู่เนี่ยเท้าแสนใจค่ะแล้วก็เท้า
ของนี่เป็นของใครคะของ
เป็นเป็นของเท้าแสนใจค่ะ นะ
ค่ะ
แล้วก็เขายังมีชื่อในแสนนะในแสนนะอ่าพ่อก็เลยมาตั้งนามสกุลว่าพรมใจสาพ่อพ่อชื่อพรมแล้วเท้าแสนใจก็พ่อชื่อใจแล้วก็คุณย่าชื่อแสน ชื่อสาแล้ว
ค่ะแล้ว คุณยายเจอของที่ฝังไหมคะ
ตั้ง ก็เจอแล้วเขาเอาไอ้นี่เอาไปขายให้หน้าไป แสนหนึ่งอ่ะเพราะว่าเขาสิบหกกับสิบเจ็ดนะมาให้แบ่งเป็นหมู่สิบแปดหมู่สิบแปดให้มาเป็นเจ้าภาพนี่ ก็เป็นเด็กนั่นไป คุย คุยตรงนั้นนะนะฉันก็มาปลูกแล้วนึกว่าแต่มันไม่ถึงอีกสองเมตรเอง พ่อบอกว่าจะฝังไว้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะเราก็โอ้โหไปขุดบางคนไปขุดในบ้านนะขุดตรงหลุมพ่อสั่งไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามีชื่อชื่อเท้าแสนใจชื่อแสนใจอยู่ในนั้นค่ะ แล้วตอนนี้อยู่
แล้วคนขุดเกิดอะไรขึ้นคะตอนขุด
คนขุดแล้วเหรอตายไปแล้วค่ะ
เอ่อตอนที่เขาขุดมีอะไรเกิดขึ้นคะ
มันฟ้าผ่าค่ะ มันจะเอามันจะเอาของนะฟ้าหรือผ่าหรือปุ้มมันตกใจแล้วอีกวันมันก็ไปเอาของไปเอาของจะมาใส่มันก็ผ่าเองค่ะเด็กคนนั้นสั่นพับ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 แล้วก็บอกไปบอกไอ้หมื่นที่ว่าเนี่ยมันก็เลยเอาไป เราไปนะทางนู้นนะเขาให้แสนหนึ่งมันเอาไปขายได้แสนนึงค่ะ เอาแสนหนึ่งมันก็มาทำอ่า อ่าหอหอระฆังอยู่นั้นค่ะ
อ๋อมาสร้างหอระฆัง
มาสร้างหอระฆังแต่ว่ามันก็ไม่เข้าวัดเลยค่ะมันเดี๋ยวนี้มันตัวใหญ่เท่าช้างเลยค่ะ
อืม
ไปไหนไม่ได้เลยไอ้หมื่นนั่นนะ ตัวเท่าช้างเลยค่ะ
อืม เป็นพระไหมคะ
ไม่ใช่เป็นภาพเป็นชาวบ้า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 นหมู่สิบแปด
ไม่ใช่นะคะ เป็นชาวบ้าน ชาวบ้านหมู่สิบแปดค่ะ
ค่ะ หมู่สิบหกกับหมู่สิบเจ็ดแบ่งออกมาค่ะเป็นหมู่สิบแปดหมู่สิบแปดนะให้มาเป็นเจ้า
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาค่ะอืม
ศรัทธาวัดนี้ ค่ะ และเขาก็เลยมีสิทธิ์ที่เอาไปและไม่บอกไม่บอกฉันเลยค่ะ
อืม
ไม่บอกเลยเอาไปแล้วถ้าไปดูอ้าวนี่ของพ่อฉันนี่มาเพราะว่าเรามีรูปถ่ายไว้แล้วอะ
อืม อืมค่ะ
เราไปดูอ้าวนี่ของพ่อเราอะ